บ้านใกล้ทะเลระยอง ขับรถ 4 นาทีถึงชายหาดพลา 10 นาทีถึงสนามบินอู่ตะเภา อยากซื้อแต่ยังไม่พร้อมมาซ้อมอยู่ก่อนได้นะ ที่นี่บ้านงามเจริญ 23 บ้านเช่าพร้อมเฟอร์นิเจอร์ หลังกลางค่าเช่าเริ่มต้น 8,000 บาท หลังมุมเริ่มต้น 9,000 บาทเท่านั้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นสบายขึ้นได้ทันใจ มาแค่ตัวกับเสื้อผ้าก็เข้าอยู่ได้เลยทาวน์เฮาส์17-24 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้ 1 คัน หลังกลางมีแอร์ให้ 2 เครื่องในห้องนอนมีโซฟาโต๊ะทานข้าวและติดผ้าม่านไว้ให้แล้วทั้งหลัง มีปั๊มและถังสำรองน้ำให้แล้วด้วย ชั้น 2 มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางให้ใช้ร่วมกัน เตียงนอนแอร์ตู้เสื้อผ้าจัดเอาไว้ให้พร้อม มีระเบียงเล็ก ๆ ให้ออกไปสูดอากาศรับลม ในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ห้องนอนที่ 2 มีแอร์ไม่น้อยหน้ากัน ปรับให้เป็นห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวก็ได้ตามใจคุณ ส่วนบ้านหลังมุม 24 ตารางวา ค่าเช่าเริ่มต้น 9,000 บาทต่อเดือน มีทุกอย่างให้เหมือนบ้านหลังกลาง แต่เพิ่มตู้เย็นและแอร์ชั้นล่างให้ด้วย ก่อนเข้าอยู่มีค่าเช่าล่วงหน้า 1 เดือน ประกัน 15,000 ค่าน้ำค่าไฟจ่ายตามบิลหลวง
ฟรีค่าส่วนกลาง
ที่นี่บริหารการปล่อยเช่าด้วยทีมงานมืออาชีพ C Resident มีบริการล้างแอร์ เปลี่ยนหลอดไฟสายฉีดชำระให้ ที่สำคัญเลี้ยงแมวได้ด้วยนะ ภายในโครงการร่มรื่นมีสวนหย่อมสนามเด็กเล่น มาเดินออกกำลังชิลๆได้ มีรปภกล้องวงจรปิดเข้าออกโครงการด้วยคีย์การ์ด จากโครงการขับไปหาดพลาแค่ 4 นาที สนามบินอู่ตะเภา 10 นาที ไปนิคมมาบตาพุดหรือในเมืองก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พิเศษสำหรับนักลงทุนปล่อยเช่า ซื้อบ้านและอยากมีทีมมืออาชีพมาช่วยดูแลเรื่องการปล่อยเช่า ทักทีมงาน C Resident มาได้เลย ให้บริการครบตั้งแต่หาผู้เช่า ดูแลบ้านเก็บค่าเช่า และ support ระยะยาว ไม่ต้องเป็นเจ้าของอสังหามือโปรแค่เริ่มต้นกับทีมที่ไว้ใจได้ ใครอยากเริ่มลงทุนบ้านเช่าในโซนระยองบ้านฉาง ทักมาคุยกับ C Resident ตามช่องทางที่แปะไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ